โอ้ดู เอางี้ดีกว่าทุกคนเราไม่ต้องมาสู้เราดูเขาสู้ดีกว่านี่เราดูนะ อะไรวะเนี่ย อุ้ยเราใช้โอกาสนี้ไปลาดมันดีกว่า เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
กัดมัน กัดมันกัดมันกัดมัน <laughs> กัดมัน เฮ้ยกัดมันกัดมันโอ้โหกัดมันกัดมัน <laughs> เอ้าตายเอ้าเฮียกูไม่ได้ <laughs> กูโดนลาดกูโดนเกียน เฮ้ยกัดกัด โอ้โอ้ โอ้โอ้ กัดกัดกัด โอ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนลาด กูโดนเกียน เฮ้ย เฮ้ย
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
อุ้ยอุ้ยเลือดมึงเหลือนิดเดียว โอ้ ดูดิทุกคน พี่โคตรเจ๋งเลย เจ๋งมากๆ เจ๋งเหมือนแม่ของนาย